ก็เลยบอก
อะไรนะป้า
พี่หนิงก็มา
ก็เลยบอกว่า โอ้โหสามเหล่าทัพมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
บอกว่า บันเทิงอะ FC
สามเหล่าทัพเลยทัพ
เออ
สุดยอดมากเดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้ง
คุณนายบอกว่าไม่เอาดอกเอารถเจ้าไม่เอาแล้ว
จองจองผมไม่มีคุณภาพครับ ดิบล้วนๆครับ
แน่นอนเลย
อ่า
ก็บอกไม่ช่องอื่น
ใช่ไหม
ช่องอื่นได้หายใจกันหรือเปล่าก็เลยว่า
นี่ครับช่องผมไม่มีไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร ช่องผมนะครับสดๆล้วนๆ
เทคเดียว
take เดียวครับ
เทคเดียวผ่าน
ไม่มีการใส่เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ มาแล้วครับนี่ครับป้ามาแล้ว
โอ้ sorry
เห็นแล้วเห็นแต่ในไลฟ์แล้ว
เอ้าโทรศัพท์ลุงไปไหนแล้วครับ
ป้ามาอีกแล้ว
พากันเด้งเป็นเด้งเอาเข้าไปกันเลยว่าโหเด้งดีขนาดเนอะ
ใคร
ดูคลิปจ่าเอ็มอยู่อ่ะ แค่ไปดูคลิปคนอื่นอ่ะ กลับมาจ่าเอ็มลงอีกสามคลิปอ่ะโห
โอ้ โห
จะดูยังไงหมดอ่ะ
ตรงนี้จ่าเอ็มยอดตก ยอดตก
กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
ลุงไม่อยู่หลายวันยอดตก
กุญแจ
ยอดยอดเขาจะขึ้นดึก
กระตุ้น กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
เหรอ นี่ครับ
จน
มานาน
เป็นเวลาของเขา
มาเมื่อคืนบอก
ลุงพล
แมนครับ
โอ้
มาไปวัดแล้วก็มาพร้อมลุง
เหมือนแกมันแกเก็บกดเหมือนแกมัน
อืม
แล้วไปหาลุงที่วัด
สรุปสรุปว่าวันนี้คือเรารอรถอยู่ใช่ไหมรอรถเกี่ยวหรือว่า
ใช่ครับใช่รอรถเกี่ยวอยู่
รอรถเกี่ยวอยู่
ๆ แล้วเราทำ
นะเนี่ย
แต่ว่าเคียวเคียวเต็มรถลุงเลยนะ
พ่อต้องนั่งคุมครับ
ไม่แน่ลุงอาจจะพา
คุมลูก
เออซ่อมซ่อม
ลุยก็ได้
เมื่อเช้าหน้าบ้าน
อ่า
บางทีมันจะมีบางจุดที่รถมัน
ต้น ต้นดาวเรืองพัง
รถเข้าไม่ถึงเนาะ
เข้าไม่ถึง
นี่มานาอีกแล้ว
เรา
อืม
พ่อต้องมานั่ง
ต้องซ่อม
ครับ
คุมเร็วเลยนะ
เราต้องซ่อมเราต้องซ่อม
ไม่ได้ลุยเลยครับ ลุยเลยครับ ไม่ต้องรอครับ
มีสามต้น
นี่นะบ้าน
ไปบ้านภาษา
อ่า
เมื่อเช้านี้พ่อบอกว่านั่งเฝ้าดาวเรืองหน้าบ้านพังหมดแล้ว
เออว่าไปดูบ้านภาษา
นี่มาทุ่งนาพ่อต้องมานั่งเฝ้าอีกนี่เนี่ยกลัวคันนาจะพังอีกแล้วดูดิกลัวจะปีนคันนาดิข้าวปลาไม่กินเลยนะตั้งแต่เช้าแล้ว
ภาษาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอเดินไปดูบ้านหน่อยเด้อ
จ้าจ้าตามสบายเลย
นี่สิ นี่ครับพ่อพ่องต้องมานั่งเฝ้าครับบอกว่าเมื่อเช้าหน้าบ้านดาวเรืองพังหมดแล้วครับตายไปหลายต้นครับ นี่มาทุ่งนาอีกแล้วนะครับ
เกตอย่างเดียว
คันนาจะอยู่หรือเปล่ารอดูกันนะครับ FC ครับคันนาจะพังหรือพังรอดูกันนะครับนู่นครับ
มีมีทางหนึ่งที่ลุงจะจอด
นู่นนู่นนู่นฮะ
มีทางหนึ่งต้องบอกว่าเสือสุกแล้ว
บอกว่า อ๋ออ๋อบอกดิ
สุกแล้วสุกแล้วลุงเสือกำลังซอย
ย่าง ย่างเสือสุกแล้ว
น้ำมันหมดไปสองถังนะครับ
เพราะว่า
FC ครับ
ใครจะกล้าไปบอกอ่ะ
ข้าวเช้ายังไม่กินเลย
ฮะใครจะกล้าไปบอก
น้ำมันหมดไปสองถังนะครับ
นี่นะพี่นาทีเนี่ยนะ
โอ้ยเหมือนเมื่อคืนมันมีใครกล้าไปบอก
เมื่อคืนก็ไปบอกพระอาจารย์พลอยู่
ทุกคนบอกไม่ได้หรอกไม่ฟังปล่อยแกให้แต่แกก็เหนื่อยเองให้แกเหนื่อยๆไป
เพื่อไทยก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เออครับ
ไถกบไถกบแป๊บเดียว
กำลังมันเลย
ไถกบไถกบ
ไม่หิวไม่ลงนะป้านะ นี่ครับ FC เฮ้ยหอมมากเลยอะอะไรวะ
เอาไปดูหน่อยพี่พาพาไปดูหน่อย
ไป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 
พาไปดูหน่อย
ไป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 เร็ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจะกินกันหมดเลย
ไปไปไปลุงเสือเร็ว
นั่นป้าแตนไปแล้ว
พาไปดูหน่อย ตามตามตามกินไป
ตามกินครับเดี๋ยวผมมา
ตาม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 
FC ผมมาตามกลิ่น ผมมาตามกลิ่นครับ เฮ้ย
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้
ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่
ได้
ตุ้มตาม
เขามาแล้ว
ครับ
รถพี่มีมีต้มพึ่งในอยู่เอามาอุ่นหน่อย
โอเค
เปิดเบาะเบาะหลังนะ
โอ้โห
โอเคบอหลังใช่ไหม
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ฝั่งครับ นี่ครับ FC ครับ
พี่เรือลาบ
หมูเยิ้มๆเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เยิ้มๆเลย บุกครัวภาษานะครับวันนี้
พี่เสือเอามาเอามาชิมชิ้นดิ
ฮะ
เอาเสือมาลองมาชิมชิ้นหน่อยว่าหวานไหม
โอ้บอก
เอาไปชิมชิมสักอัน
เดี๋ยวลองให้พี่เสือทานก่อน น้ำลายยาย น้ำลายยายไหลย้อยครับ
นี่เดน้ำจิ้ม
อืมนี่ FC ครับ
เอาพิธีชิมพิธีชิม
เอาพี่เด้อครับ
เดี๋ยวผม
เอาพี่
เดี๋ยวชิมเสือก่อน
เดี๋ยว
ป้าแตนชิมไหมป้าแตนชิม
เอาให้ก่อนเด้อ
นี่ FC
เอาเอาหนาไหม
ข่อยยังไม่แล้วอยู่
เอาหนาๆหน่อย เออแล้วพี่เสือมา อืม
เอา เอาครับเอา
มาแล้วมาแล้ว
เอา
อ่ะเอา
โอ้ขอบคุณครับ
เอาลองกินแก้มแก้มสองชิ้นเลย
พี่ที
เอาตัวมันสุกไหมข่อยเด้อ
เอ็ม
สุกแล้วสุกแล้ว
นี่เด้
ลูกตำรวจ
บ่มีแล้ว
อนี่เด้อ
มาแม่
บ่มีแล้ว
เอาให้ป้าแตนไปป้าแตนน้ำหน่อย
เสือ น้ำลายยายวะ
อืม
จักจักจักอันนั้นบ่
ฮะครับ เอาเอาชิมไหม
ให้ป้าแตนป้าแตน
เอาใส่จานแม่ข่อยลูก
อืม
อึ๊บอึ๊บ
ไอ้ขึ้นมันนั่น
แต่มาชิมเลยไปแต่เร็ว
เอาใส่
ไอ้ขึ้นมันนั่นไปพอดีแม่ข่อย
อันนี้ต้มข้างในครับ ผมซื้อมาเมื่อเช้า
ตัวนั้นละมัน
อ๋อ
ตัวมันแดงกว่าเอา
แล้วอุ่นหน่อยเนาะ
อุ่นๆป้า
หืม
นี่ต้มข้างในอร่อยมากเลย
เหรอเอาพอแล้ว
อืม
ก็เราบอก
ต้มปลากระเต็มหม้อนึง
เอาเอาถ้วยมาตักเกี๊ยวบัดเอา
กินข้าวยังมาแล้ว
โอ้ย
อันนี้
โหดไปด้วย
อืม
อันนี้ที่ออกให้พี่เด้อ
หนีไปถึงหาข้างหน้าเลยครับ
อ่านี่แหละลุงข่อยมีแก้วนี่อยู่นี่
พี่เสือ
นี่แก้ว
โหอร่อยมากเลย
อุ่นนี่หน่อย
นั่นเต็น
ครับครับ
เป็นไงรสชาติแซ่บปะ
ต้มข้างใน
อันนี้เจบีพอเหลือแล้ว
โอ้โหยเรามาบุกถึงครัวนะครับตอนนี้
จะสร้างแม่ข่อย ตักตอนเดียวละพ่อมันว่ะ
เอากระชันเพชร
อร่อยมาก
มาแซ่บมาแซ่บ
ลวกอย่าย่างดีผมได้ครับ
รสไง
ลบไปใส่เดี๋ยวนี้โอ้ยใหญ่โอ้ย
เลยนี่ จัดเลย
โอ้ยสิแม่นเนาะ
กันไปบาดนี้
อยากได้คลิปนี้ก็ยากกระแทะ
อื้อหือ
จับมันมันยากแล้วบ่เฮ็ดยูทูบแหละ
อืม
มาแอบทำอะไรกันนี่คะนี่
อูมามิ
แล้วปูเชือเอามาสักคำหน่อยดิ
แซ่บ
เอาใหญ่ไหมครับ
มากินเนื้อครับ
เอาพอดีจุ่มมาเลย
มาซิมเมืองซื้อๆครับ
แล้วก็จะดงไปนี่
พี่เอ็มเจ้ากับมาน้ำเขาด้วยบ่
เจ้าได้อยู่ว่าอันนั้นนะ ขอสลาวนะ
กวน
โอ้
กินจับจับจับอยู่
ยังบ่มีอยู่ครับ
สับสับ
เอ็ม
เลยบ่
ไปซื้อขอสลาวให้เขาหน่อย
โอ
มาเรียกลุงมากินข้าว
้
ใจเย็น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 
นะคะ FC ผู้ใดมาเห็นมาแอบเห็นอย่างนี้นี่
อื้อหือ
ลุงไม่กินข้าวเหรอ
เด้อ
อันนั้นได้ซื้อข้าวอยู่หัน
เอออันนี้มาเปิดก็ติดเลยเว้ย
ขึ้นมาไหม
อาแพมขึ้นมา
ค่ะค่ะเอา
เอ้ย
โอ้เอาที่เขาไอ้ป้าแน่นะ
ร้องไห้
อ่าดูเมย์นะครับเมย์กำลังชิมนะครับ
ยังไม่ได้บอก
ดูเมย์เราดูทางไกลนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เอ้ย
เราซูมได้ครับ อื้อหือเป็นไงเมย์
ครับ
อืม
อร่อยปะ
คิดแต่เดี๋ยวเหนียวเนาะ
พี่เมย์
เนาะ
สงสัยต้องใช้ยีราฟคอยาวจังหน่อยครับ
ข้าวเหนียว
ยายจำลองก็มานะคะ
เอินลุงเอินลุงมาเอินลุงมา
เดี๋ยวยายขอลงก่อน
ครับผม
บ่แล้วอย่าค่อยกินหลายเนาะ
ป้าแตนก็มาแล้วนะคะ FC
บ่อิ่ม
ยายคนลงไปก่อน
เอินลุงเอินลุงโอ้เอินลุงนะโอ้
ตาเอ็มด้วยค่ะ
หิวข้าวเหรอเด้อ
จับจิ้งหรีดด้วย
จ่าเอ็มก็มาซีม
ทนอีหลีเนาะ
เสือร้องไห้
เพิ่นบ้านกินเลย
ยังมีใครกินเหรอ
ยังป้า
แล้วก็เมเดย์แล้วก็ป้าเต็นแล้วก็ป้าสา
ยังครับ
รอ
ก็
รอท่านประธานอยู่
ตามตูม
รอท่านประธานอยู่
กระช่าง
รอลุงพลครับ รอลุงพลก่อน
แล้วก็ตูมตามแล้วก็คอยบอกเจ้าแล้วเด้อ
ครับผม
พี่จีบอกเบาหวานขึ้นสองรอบแล้ว
ดูนะนี่นะ ฮะไปหาหมอซะตัว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าจะแวะกินร้านประจำตรงบัวขาวไงเห็นลุงเรียกก็เลยแวะซื้อต้มข้างในมา
แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บครับ
มาแม่นร้านร้านชิคืนท่านบ่
แมน
ตรงที่อันบ้านคุณดัมมี่นะบ่
อยู่เลยปั๊มปตทมาหน่อยหนึ่ง
โอ้ยแมนแมนแมน
แบ่งแบ่งทางนี้แบ่งไปด้วย
แมนเออ
แบ่งไง
แซ่บร้านนั้นน่ะ
แซ่บยาย
ถ้วยอันนั้นเอาเด้อ
แซ่บค่อยค่อยไปกิน
ตรงหัวขาวนะเลยปั๊มมาหน่อยอ่ะเออนั่นแหละ
เออเออเออแมนบ่อันนี้มาถ่ายทำอยู่ในครัว
ลุงเสืออุ่นให้หน่อย อุ่นข้างในหน่อย
มาบุก บุกครัวภาษาจะแตกหรือมาแตกแหลกก็ตอนนี้ล่ะค่ะ
มาครับมาครับ
จะพังหรือไม่พังเด้อ
บุกครัว เออ จะพังแล้วเอ้ามาสร้างว่าให้ปูเสือนี่ก็ได้ ไม่เจอกันนานสิกินอยู่บ่ขอขวดนั่นนะบ่
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนก่อน
บ่ มานี่เหล้ายังบ่ทันได้กินเด้
มาอย่างลุงมากินข้าว
พี่เน่งมาครับ
เหล้ายังบ่ทันได้กินได้นี่เอ่อเอ่อเอ่อลุงเสือน่ะ
เนี่ยต้มเลย
ไปตาเอ็ม ไปดูเต้าไปอยู่
เอาเลยเด้อพากัน
ป้าขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
อ้าวไปทางนี้เหรอ
อืม
อ่ะ ปู เอาข้างล่างบ่
ตามไปก็
น้ำก้นกันไปหรอบ่บาดนี้ไปนั่งกุละมันยังบ่ปีกัน
เหยียบเหยียบมามีไหมพี่ซี
โทษเด้อป้า โทษเด้อครับ
ไปโอ้เหยียบเหยียบมา
เข้าเช้าตอนบ่ายสาม ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ยกไปนู่นเลย
เรา เอาโอ้ฝั่งนี้เลย เอาให้คนนั่งฝั่งนี้ด้วย
เอินลุงนะ
ลุงเราเอ็ดหยังซ่อมหยังอยู่เหรอ
มาครับตีมา
นะครับ FC ครับมากินด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่นทีเอาแล้วครับ เปิดงานแล้วครับ เปิดแล้วครับ
อืม